ขอดูทุกประเทศในทีมอาเซียนออลสตาร์ จัดไปน้องชายศิรวิทย์ในเจล หลังทีมชาติไทยยืนยันครับ ส่ง สาม ผู้เล่นไปรวมดาราอาเซียนอุ่นเครื่องกับแมนยู นิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวา พีรดลฉ่ำรัศมีกองกลาง แล้วก็ปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูครับ เสียดายคือเขาเรียกสุพนัทเหมือนตามาแต่เจ็บครับ นี่คือรายชื่อรวมดาราอาเซียนล่าสุดอัปเดตวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ ที่จะใช้ลงอุ่นเครื่องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชาติไทยไล่เรียงไปแล้ว เริ่มที่ทีมชาติมาเลเซียครับ ถือว่าเป็นเจ้าบ้านเลยนะที่แมนยูเนี่ยมาเยือนที่ประเทศเขา เริ่มที่ฮาซิกนัสลีครับเป็นผู้รักษาประตู ซึ่งเป็นแคนดิเดตสำคัญที่ต้องแย่งมือหนึ่งกับปฏิวัติคำไหมเลย รอดูว่าจะเลือกใครนะฮะ แล้วก็มีโดมินิกตันเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ แล้วก็เซอร์คิโอ อเกโร <laughs> นักเตะแมนยูน่าจะหลอนอยู่ แต่ว่านี่คือนักเตะอาร์เจนตินาที่โอนสัญชาติมาครับ คนละคนกับอเกโรนั่นนะ เออเล่นกองกลางตัวรุกอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ มาที่แชมป์อาเซียนล่าสุดบ้างครับ ทีมชาติเวียดนามได้ส่งโดยูแหม่งครับ คนนี้คือกองหลังที่มีเรื่องกับสุภโชคสารชาติในนัดชิงอาเซียนครับที่ผ่านมานะ รวมถึงเหงียนกวางไฮครับ ปีกแล้วก็กองกลางตัวรุกที่คุ้นหูกันดีครับ เคยเล่นอยู่ที่ฝรั่งเศสลีกรองมาด้วยแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็มีเหงียนหวังดึกครับ เป็นกองกลางตัวรุกเช่นกัน อินโดนีเซียครับส่งมาแค่ สอง คนครับ เพราะว่าต้องเก็บตัวหลักในนัดสำคัญคัดเลือกฟุตบอลโลกครับ ส่งอัสนาวีมังกัวลัมครับ แบ็คขวาตัวจี๊ดจากการท่าเรือครับ เล่นอยู่ที่ประเทศไทยนะครับอัสนาวี แล้วก็โมฮัมเหม็ดเฟอร์รารี่ครับ แนวรับที่เล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์ กัมพูชาครับส่ง สอง แข้งโอนสัญชาติครับ Made in Cambodia กุนคแมร์ครับผม โมฮัมเหม็ดข่านโอนสัญชาติมาจากแอฟริกาใต้นะครับ เป็นกองหลัง แล้วก็อันเดรสเนโตจริงๆ น่าจะเป็นกองหน้านะ โอนสัญชาติมาจากโคลัมเบีย ทีมชาติลาวครับได้ส่งกองหน้ากัปตันทีมมา บุญพระจันทร์บุญคง คนนี้ยิงทีมชาติไทยด้วยนะ ในนัดอุ่นเครื่องที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ล่าสุด ทีมชาติเมียนมาหรือพม่าเนี่ยได้ส่งหม่องหม่องลาวินครับ ตัวรุกจากลำพูนวอริเออร์เล่นอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ทีมชาติบรูไนก็ส่งกองกลางกัปตันทีมมาร่วมทัพครับ อัสวานอาลีรามันจากลีกสิงคโปร์ ตีมอร์เลสเต้ส่งกองหน้าตัวจี๊ดครับ เจาเปโด คนนี้ในรายการอาเซียนล่าสุดยิงสองจ่ายหนึ่งนะ ถึงแม้ตีมอร์จะเป็นทีมเล็กแต่นี่คือตัวที่โดดเด่นที่สุดของทีมจริงๆ ส่วนทีมชาติฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์ยังไม่มีการประกาศครับว่าจะส่งใครมาร่วมทัพอาเซียนบ้าง และกุนซือชุดนี้ครับ คิมซังซิกชาวเกาหลีใต้ที่คุมเวียดนามอยู่ในปัจจุบันรวมถึงพาเวียดนามเป็นแชมป์อาเซียนครับล่าสุดด้วย ก็ฝากให้นักเตะไทยลงเยอะๆนะครับ แล้วก็ยิงแมนยูปานีปานีหน่อยแล้วกัน <laughs> ระวังโอนาน่าด้วย ไป high five ทีมอาเซียนออลสตาร์จะอุ่นเครื่องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ สนามบูกิจจาริลประเทศมาเลเซียครับ ผมซื้อบัตรไปแล้ว เดี๋ยวไปดูในสนามเลย <laughs> ก็ทุกคนคิดว่าจะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ ใครจะชนะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ หรือจะฝากอะไรผมไปตะโกนในสนามก็บอกกันได้